สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมช่องคนป่านะครับวันนี้ผมก็ กำลังจะมาเก็บเห็ดนะครับเก็บเห็ดหีควายนะครับ ที่อื่นเขาเรียกว่ายังไงไม่รู้แต่แถวบ้านผมเขาเรียกว่าเห็ดหีควายนะครับ แล้วก็มาดูกันครับว่าหน้าตาเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับเห็ดนะครับเห็ด หรือว่าเห็ดหีควายนะครับที่เขาเรียกกัน แถวนี้ มันจะออกนุ่มๆนะครับทุกคน นี่ลักษณะมันเหมือนอย่างนี้ครับ นิ่มๆนุ่มๆนี่ครับ นี่เราก็จะเก็บนะครับใส่ถุง นะครับ นี่ครับ เก็บใส่ถุงแล้วไปล้างน้ำกันครับ แล้วยังมีอีกนะครับ เราก็จะเก็บไปเรื่อยๆ นี่ครับ นี่อีกดอกหนึ่งโอ้ยดอกนี้หนอนกินก็ปล่อยให้หนอนกินนะครับ นี่ครับ นี่ก้อนหนึ่งโหก้อนใหญ่ ครับก้อนใหญ่ครับ เราก็จะเอาไปยำนะ เพราะว่าแถวบ้าน เห็นเขาบอกว่าไปยำนะครับ นี่ นี่ครับ เราจะเก็บไปเฉพาะลูกที่กำลังกินนะครับดอกที่กำลังกิน ดอกเล็กเราจะไม่เก็บนะครับ นี่ครับ นี่เก็บดอกแบบพอดีพอดีครับ มันมีน้ำอยู่ข้างในนะครับ เราก็มาเก็บต่อครับเจออีกแล้วครับนี่ ดูครับ เห็ดหีควายหรือว่าเห็ดหีงัวนะครับ นี่ครับ แถวนี้เขาเรียกกันที่อื่นเขาเรียกว่าไงไม่รู้นะครับ กินได้ นี่ ครับ เต็มถุงครับ เยอะครับ ได้เยอะเลยนี่ดอกนึงครับ นี่ครับมันมีดอกเล็กนะครับนี่มันจะขึ้นตาม ขอนไม้ครับมันเป็นแค่เชื้อราทุกคน นี่ เก็บมาโอ้ นี่ครับ ก้อนยังใหญ่ เราก็เก็บไปแค่นี้ก่อน เหลือนี่ก้อนหนึ่งนะครับ เอ้ยพอดีผมเดินผ่านมาครับเจอก็เลย จะมาเก็บนะครับทำเมนูกันวันนี้ นะครับก็เก็บเห็ดเสร็จแล้วนะได้ถุงหนึ่งนะครับ ได้เยอะอยู่ได้ก็ได้มื้อหนึ่งครับเราก็จะไปล้างกันนะครับ เขาทำเมนูยำเห็ด หีควายนะครับ เราก็จะเอาเห็ดนะครับมาล้างด้วยน้ำสะอาดนะครับ นี่นะครับเห็ด หีควายนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนนี่ล้างเสร็จแล้วเราก็จะมายำกันนะ นี่ครับมันคล้ายๆหอยเหมือนกันนะทุกคนคล้ายๆหอยเชอรี่เหมือนกันนะ เหมือนพวกหอยทะเลครับ นี่ผมจะให้ดูข้างในนะครับข้างในมันจะมีน้ำนะครับ ข้างในมันจะมีเป็นวุ้นๆเป็นวุ้นนะครับหรือว่าเป็นน้ำ นี่ลงสำหรับคนเฒ่าคนแก่เล่าให้ฟังสำหรับคนที่หลงป่านะครับถ้าเจอเห็ดนี้ ถ้าหิวน้ำกินน้ำได้นะครับมันมีน้ำดูครับจะบีบเห็นไหม น้ำมันเยอะมากเห็นไหมครับ นี่น้ำมันจะเย็นๆนะ เห็นไหมครับมันมีน้ำนะครับนี่เราก็ จะมาหั่นกันนะแล้วก็เอามายำนะครับ มันมีน้ำนะครับ เราจะเอามายำนะครับวันนี้ จริงๆเขาจะจิ้มน้ำพริกกินกันนะทุกคนนี่ ผมจะกินให้ดูนะครับ นี่นะครับผมจะกินให้ดูนะครับนี่เป็นวุ้นตรงนี้นะครับดู รสชาติมันก็ หวานหวาน จืด มีกลิ่นไอของเห็ดนะครับแล้วก็ มาดูตอนเราทำยำกันเลยนะ ตอนนี้นะครับผมก็ได้ทำยำเห็ดหีควายเสร็จแล้วนะ ยำเห็ดเสร็จแล้วนะครับตอนนี้ก็ดูครับ เราก็จะมากินนะครับดูบรรยากาศฝนตกด้วยโอ้ เห็ดนะ นี่ครับ มันคล้ายๆหอยนะครับทุกคนดูมันคล้ายๆหอยเลย นี่ จับโชว์เลย ต้องตามในกุนเชียงครับมันถึงจะเข้ากัน ยอด บรรยากาศก็ได้ข้างล่างฝนตก แลมจริงๆ คลิปนี้สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ นี่ครับ